ไม่มีเรือยางแต่ ของกองกับจะมีเรือยางนะครับ ที่มี
ความเป็นมาของโครงการ ดังนี้ครับ ในโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยการฝึกซ้อมเรือพระราชทานเรือท้องแบนแรกพร้อมนำสิ่งของพระราชทานซึ่งได้เก็บรักษาไว้ณที่ตั้งหน่วยไปแจกจ่ายให้กับประชาชนคือความคือต้องการให้หน่วยในสังกัดถือเป็นภารกิจสำคัญ จากขั้นตอนการปฏิบัติตามแผนดังกล่าวในการเตรียมรับสถานการณ์มีการทบทวนมีการฝึกอบรมซักซ้อมการปฏิบัติ เครื่องมือเครื่องใช้ที่มีอยู่ให้พร้อมใช้งานสามเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน สำหรับประชาชนโดยการนำสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายผู้ประสบภัย ได้ทันท่วงที ที่ ผู้ประสบภัยพิบัติเป็น ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบสามท่านพันตำรวจเอก
พิธีเปิดโครงการพัฒนาช่วยเหลือผู้ประสบภัย การฝึกซ้อมเรือพระราชทานสู่โจรกรรมในระหว่างประสบภัย โดยการสนับสนุนกำลังพลช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน โดยกำหนดการปฏิบัติตั้งแต่ขั้นเตรียมรับสถานการณ์ในยามปกติ
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบสามเป็นหน่วยงานหนึ่งของ
ทำมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับการฝึกอบรมครั้งนี้จึงเป็นโอกาสดีนะครับที่ชุดช่วยเหลือผู้ประสบ บ้านหมู่บ้านจัดสรรชั้นเดียว ท่วมหลังคา ไม่รู้มันท่วมอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวนั้นเอ้ยเรือบาราต้านะเอ้ยด้านข้างอ่ะ เรือบานาเรือบานา เดี๋ยวไอ้จีผ่านไอ้เดี๋ยวจีจีผ่านมัน
ชอบมาก